สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สเตเดียมสามพระรามสี่นะครับอยู่กับผมแชมป์พิรพลนะครับแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่พี่สาธิตได้บอกไปนะครับในช่วงเรื่องเด็ดเย็นนี้ว่าตอนนี้พี่สาธิตอยู่ที่ บุญรอดบริวเวอรี่นะครับเพราะว่าวันนี้ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นนั้นจะมีการจัดงานเลี้ยงฉลองนะครับแล้วก็มอบรางวัลนะครับให้กับนักกีฬาพาราลิมปิกส์ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวในช่วงที่สองของรายการของเรานะครับเดี๋ยวพี่บิ๊กจ๊ะจะอยู่ที่นั่นนะฮะมีอะไรช็อตดงช็อตเด็ดมีผู้ใหญ่มีฮีโร่คนไหนนะครับเดี๋ยวพี่สาธิตเขาจะจัดไปอย่างแน่นอนครับส่วนในช่วงแรก ของเราจะมีเรื่องของผลฟุตบอลจากรอบโลกสนุกมากและช่วงที่สามก็จะมีสีสันของโลกกีฬาของเรานะครับเริ่มจากฟุตบอลก่อนคุณผู้ชมครับถ้วยอันนี้เริ่มจากฟุตบอลถ้วยก่อนนะฮะในบ้านเราฟุตบอล เอฟ เอ คัพเป็นตอนนี้เข้ามาสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วคู่บิ๊กแมตช์ครับทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับว่าที่แชมป์ลีกในปีนี้จะต้องเจอกับทางด้านของชลบุรีซึ่งในลีกชลบุรีอยู่อันดับที่หกนะครับที่น่าสนใจก็คือทั้งสองทีมนี้ยังไม่เคยได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนี้ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นศึกที่น่าสนใจมากๆนะครับสนามยังคงเป็นปัญหาอยู่หลังจากที่ทางด้านของเมืองทองนั้นถูกสั่งว่าต้องใช้สนามกลางแล้วก็ห้ามมีคนดูฉะนั้นเกมนี้แข่งกันที่ราชมังคลานะครับสนามอาจจะโล่งๆชลบุรีจะถือโอกาสความได้เปรียบตรงนี้ชนะได้หรือไม่ เชิญชมครับ เมืองทองคุณผู้ชมครับในชุดแดงนะครับ นี่แหละฮะสนามไม่มีคนเนี่ยนะครับครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครับเปิดครึ่งหลังมาเก้านาทีชลบุรีชุดน้ำเงินนะครับเอาลงกรล่าและจังหวะนี้ปะทะการกรรมการเป่าเป็นลูกที่จุดโทษ ชลบุรีส่งเลอันโดรอาซัมซาวครับตัวรุกชาวบราซิเลียนซอยเข้ามาซัดนะครับ วัย สามสิบเอ็ด ศูนย์ ชลบุรี เอฟ ซี ขึ้นนำแล้วนะครับและแค่หนึ่งนาทีถัดมาคุณผู้ชมดูคนนี้คนเดิมเลอันโดรอาซัมซาวหลุดเข้าไปแล้วก็ชิปแบบสุดเหนือชั้นนะครับสองประตูต่อศูนย์ชลบุรีนำทางด้านของเมืองทองครับ สกอร์นี่ไหลความมั่นใจของชลบุรีมาเหมือนกับเมืองทองอาจจะเก็บผู้เล่นตัวหลักไว้ลุ้นแชมป์ลีกหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเกมนี้โดนชลบุรีบุกขึ้นมาแล้วก็ไปทำแฮนด์บอลอีก คราวนี้ชลบุรีส่งโรดริโกเวอร์จิลิโอครับอีกหนึ่งตัวรุกบราซิลแต่ยิงไปติดวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะครับสกอร์ยังอยู่ที่ สองศูนย์ แต่ก่อนจบเกมสี่นาทีครับนูรุนศรียันเกมลากแล้วก็ชิปโรดริโกเวอร์จิลิโอครับ สามศูนย์ นะครับชลบุรีเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนะครับโดยอีกสามทีมที่ผ่านเข้าไปสู่รอบรองก็มีราชบุรีสุโขทัยแล้วก็ชัยนาทนะครับ